สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับ ดูว่าไข่ นะครับ ไข่ดิบกับไข่สุกนะครับ หมายว่า ไข่ต้มแล้วกับไข่ไม่ต้มเราจะตรวจเช็คยังไงนะครับ ครับมาดูคลิปวิดีโอนี้ครับ เนี่ยวิธีการเช็คนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าดูไม่ออก นะ เอาง่ายๆก็คือว่าเราจับไข่ขึ้นมาเนาะแล้วก็ลองหมุน หมุนดูนะครับ หมุนไข่นะครับ นี่ถ้าหมุนอย่างเงี้ยคือไข่ต้มนะครับ หมุนเนี่ยใบที่สอง อ่าหมุนได้ ครับใบที่สามนะครับ นี่หมุนไม่ไปนะครับนี่นี่นี่ นี่หมุนไม่ไปหมายถึงว่าไข่ยังไม่ได้ต้มไข่ดิบนะครับ เนี่ยหมุนไม่ไป นี่หมุนไปนะครับ อ่า นี่ครับ ดูนะครับ เราก็มาดูจริงไหมครับนี่ ต้มแล้ว ไข่ดิบนะครับ ครับขอจบคลิปวิดีโอแค่นี้ครับ